สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ fluke หนึ่งสี่เก้าสี่ Channel นะฮะ เออวันนี้นะผมจะมาพูดถึงระบบบ้านที่กำลังจะเข้าในเซิร์ฟไทยเนาะ โอเคมาเลย เออระบบบ้านครับเพื่อนๆ ถ้ามันเข้าเมื่อไหร่นะ ผมว่าถ้ากดที่รูปบวกฝั่งขวาเพื่อนๆน่าจะเจอบ้านข้างล่างแบบผมเนี่ยนะ พอกดเข้าไปครับมันก็จะเหมือนว่ามันจะให้เลือกบ้านนะ เนี่ยมันจะให้เลือกเป็นเป็น area ครับ เราจะดู area ตรงนี้ฮะว่าเราจะอยู่ area ตรงไหนตรงไหนได้หมดเลย แต่อันนี้ผมเลือกมาแล้วนะ ผมเลือกอยู่หมู่บ้านแถวนี้ แถวอะไรชิซุรุนะฮะ อ่า มันมีหลายที่มาก มีโตเกียว มีหลายที่มากเลย แล้วแต่เพื่อนอยากอยู่นะ อยู่ใกล้เพื่อนก็ดีครับ แบบมีเพื่อนที่อยู่ใกล้กันก็ก็ดี ก็มันก็ไม่ได้ดีอะไรหรอก แต่มันก็ <laughs> เหมือนอยู่แบบละแวกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า เออ ระบบบ้านนี่ถ้าเราจะซื้อบ้านได้ เราต้องใช้เงินประมาณ ห้าแสนมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปลองสร้างบ้านกันดูนะ เผื่อใครแบบอยากรู้ว่า เอ้ย บ้านมันใช้เงินเยอะไหม เวลาสร้างมันใช้พื้นที่แค่ไหน กว้างแค่ไหนอะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านผมก่อนเลยนะ โอเคครับผม Welcome สู่ fluke หนึ่งสี่เก้าสี่ House นะ <laughs> บ้านก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ บ้านผมนะ เตียงนี้แปดเตียงครับ แล้วก็มีที่อาบน้ำอยู่ตรงกลางอะ <laughs> เหมือนผมไปเห็นโพสต์ของใครคนหนึ่งนะ ที่โพสต์ใน Facebook Page นะ แล้วผมชอบไอเดียมาก ไอเดียเขาจะประมาณนี้เลย มีเตียงแล้วก็ไอห้องอาบน้ำแค่นั้นเองนะฮะ นี่ครับ แล้วก็รู้สึกว่าเซิร์ฟไทยถ้าบ้านเพิ่งเข้าจะยังไม่มีที่จอดรถนะ แต่ของผมมีแล้วนะ ผมเป็นหลังคาลอยฟ้านะ มันสร้างได้เพื่อนๆ มันสร้างได้ ผมก็จอดยานพาหนะของผมนะครับ สามคันนะ อ่า โอเค แล้วก็ผมเห็นที่ประโยชน์จริงๆก็คือสัตว์นะ ถ้าเพื่อนๆเอาสัตว์มาตั้งไว้ใช่ไหม เนี่ยมันจะเป็นไอเนี่ยนะ แล้วเพื่อนๆจะได้เหมือน reward จากตรงเนี้ยนะ อืม ใช่ จะเคลมได้ทุกๆสองทุ่มในเกมอะนะ มันก็จะได้พวกของมาอัพสัตว์นะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าสร้างได้ใหญ่ประมาณไหนเหรอ นี่เลยครับ กด edit ตรงกลางใช่ไหม นี่มันใช้เงินแค่ศูนย์บาทเห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยมันใช้เงินศูนย์ด้วยเพื่อนๆ เห็นปะแล้วมันสร้างได้ใหญ่แค่ไหนก็ได้ นี่ เดี๋ยวสมมุติเพื่อนๆอยากได้แบบ แบบคฤหาสน์อะไรเงี้ยนี่ลากมาตั้งแต่นี่เลยฮะ นี่ฮะ สร้างไปเลย เนี่ย อ่ะ ผมสร้างให้ดูเลย นี่ ปุ้ง กดสีเขียว confirm ปั้ง นี่ฮะ มาแล้วฮะ คฤหาสน์ <laughs> <laughs> คฤหาสน์ใหญ่มากๆ มีชั้นสองนะ เลือกชั้นได้นะครับ ชั้นสอง ชั้นสาม เลือกได้หมด นี่ เดี๋ยวผมอ่ะสร้างคฤหาสน์เสร็จ มีหลังคาใช่ไหม หลังคาก็กดไปที่ rooftop นะ หลังคาก็ฟรีครับ ยาวครับงานนี้ ใครที่ชอบแบบ The Sim นะ สร้างบ้านนะ คุณสร้างไปเลย นี่ฮะ หลังคาขยายแค่ไหนก็ได้ นี่ กดที่ลูกศรนี่ อ่ะ ผม อ่ะ ผมเอาประมาณนี้แล้วกัน เอาให้เพื่อน เอาให้เพื่อนๆดูเฉย ปึ้งฮะ นี่หลังคากลางบ้าน ใส่สีใส่อะไรมันจะอยู่ที่ตรงนี้นะ ใส่สีหลังคานี่ อ่ะ ฟรีอีกเหมือนกันครับ ใส่สีหลังคา นี่ กำแพงก็จะมีแบบสีฟรีนะ พวกกำแพงพวกอะไรนะ ไหนวะ พวก wall นี่ ผมจะเอา wall ให้ดูนะ วอลเปเปอร์นี่ครับ นี่ฮะ ฟรีครับ นี่หินนี่สวย ฟรีฮะ กด กดเหมือน The Sim เป๊ะเลยครับ นี่เพื่อนๆจะเอาอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหม คือจะสร้างใหญ่แค่ไหนก็ได้เว้ย สามชั้น สี่ชั้น คือมันแบบ มัน freedom มากๆนะครับ คนที่ชอบแบบ The Sim อะไรอย่างนี้นี่ ไม่ควรพลาดระบบนี้นะ โอเคเนาะ แล้วของ ของที่ใช้นี่ส่วนมากก็จะเป็น มันมีเยอะมากเลยนะ เนี่ยผมให้ดูนะ นี่มีพวกโคมไฟติดนู่นติดนี่นะ มีแบบมีพรมนะ มีเตียงนะครับ แบบโอ้โห เพื่อนๆชอบมากแน่ๆ คนที่ชอบการสร้างบ้านนะ ทีวีฮะ บางอย่างก็จะใช้เป็นเพชรซื้อนะครับ อย่างเปียโนอย่างเงี้ยปะใช้เป็นเพชรซื้อเนาะ แล้วก็บางอย่างก็ใช้เงินเขียว ไอ้เงินเขียวนี่เราจะได้ทุกวันนะ ถ้าเราทำ daily เสร็จอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ได้จากการ เอ่อ ได้จากการ เขาเรียกว่าเหมือนเรตติ้งบ้าน ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน แต่ก็มันก็ได้อะนะ นี่ เดี๋ยวผมเข้ามาดูตรงนี้ครับ ตรง detail ใช่ไหมเนี่ย มันจะมีเขียนว่า clean เห็นไหม โอเค and decorate เนี่ยนะ decorate อ่ะ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะแบบให้จ้างเพื่อนมาได้ครับผม ให้จ้างเพื่อนมาแบบทำความสะอาดบ้านได้นะ เออ เราก็จ่ายค่าจ้างไปนะ แต่บ้านเราเวลาอะไรเลอะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมาคลีนให้นะครับ ฟรีนะ แล้วก็อันขวานี่จะเป็นเรียกคนมาซ่อมของครับ ถ้าเรามีพวกทีวีมีอะไรเยอะอย่างเงี้ยป่ะ เออ เขาก็จะมาซ่อมของให้เรานะ โอเคเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ผลกอกลับก่อนนะ รถไถนี่ถ้าเรากดนี่มันหายทางบ้านนะฮะ พยายามอย่ามือไปโดนนะ ผมกดแค่กลับครับผม อ่า นี่ฮะ อ่า ตอนนี้ก็น่าจะปกติละ อ่า นี่บ้านปกติผมนะ บ้านผมจะเน้นเป็นสนามบาสครับ เห็นไหม สนามบาสจะเยอะมาก <laughs> ไม่ได้ชอบเล่นบาสนะ แต่ไม่รู้จะใส่อะไรแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านของที่หนึ่งของเซิร์ฟเลยดีกว่า เขาแต่งบ้านสวยมากจริงๆที่หนึ่งของเซิร์ฟนี่ อยู่ไหนวะ นี่ เฟนโฮมอะ นี่ครับ บ้านที่หนึ่งของเซิร์ฟครับ นี่ฮะ โอ้โห อ้าว แป๊บหนึ่งฮะ เอา <laughs> เซอร์ไพรส์ฮะ เออ มันลบบ้านมันทิ้ง <laughs> ตอนแรกบ้านมันยังสวยเลยนะคุณ มีหุ่นยนต์ตั้งแบบสองตัวเลยนะ แบบรวยมากเลยนะ โอ้โห อันนี้ประตูบ้าเลย <laughs> ประตูมึงทำไมเป็นอย่างงี้ ไอ้หลอด ผมจะเรียกมันไอ้หลอดนะฮะ ไอ้หลอดประตูบ้านมึงมีสี่ประตูมึงบ้าปะเนี่ย เดี๋ยวลองเข้ามาดูบ้าน <laughs> เอ้าเหี้ย หลังบ้านไม่มี ไอ้หลอด เดี๋ยวผมต้องไปคุยกับมันกันนะว่า อะไรอุตส่าห์จะมาโชว์บ้านให้เพื่อนๆเห็น มึงบ้าหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอทักไปคุยกับมันแป๊บนึงนะ มึงบ้าเปล่า What the hell your house be like this man this man I'm video video YouTube want to show your house do <laughs> คือผมบอกเขาว่า แบบว่า เฮ้ย บ้านมึงทำไมเป็นงี้วะ คือกูสาวจะมาวิดีโอเนี่ย เพื่อให้เพื่อนๆในเพจเห็นน่ะว่า เออ บ้านของที่หนึ่งอ่ะ มันสวยยังไง แต่มันกลับลบอะไรมั่วหมดเลยฮะ เออ แต่หนึ่งเหตุผลที่มันเป็นอย่างนี้ผมว่าบ้านมันจะมีบั๊กนะครับเพื่อนๆ เออ ผมว่ามันเป็นบั๊กของบ้านนะนะ อ่า ก็บางทีถ้าใครสร้างอะไรเยอะๆอย่างนี้ใช่ไหม เออ บางทีมันก็จะเหมือนพื้นหายมั่งอะไรหายมั่งเงี้ยนะ คือเกมมันยังทำระบบบ้านไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ อ่า แต่ก็ <laughs> ลั่นเลยฮะ ไม่ยอมตอบผมด้วยฮะ นี่ฮะ ยืนแอคเลยครับ เป็นผู้ชายนะครับเนี่ย แต่ชอบแต่งตัวผู้หญิงอะ โอ้โห ไอ้หลอดเอ้ย จะมาโชว์บ้านให้เพื่อนๆดูหน่อย แล้วดูบ้านมัน ตาย ตาย ไปดูบ้านหลังอื่นกันดีกว่า เผื่อหลังไหนสวยๆนะ ผมจะพาไป อืม เออ อันนี้บ้านแฟนไอ้หลอดครับ นี่ นี่มีโอ พาไปดูเลย โอ้โห สร้างบ้านสักไกล <laughs> ใครจะเดินเนี่ย ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆสร้างบ้านไกลอย่างนี้นะ คือ โอ้โห โคตรไกลเลยนะคุณ กว่าจะเดินถึงนะ เอาไม่ใช่ประตูด้วย <laughs> เดินผิดทาง <laughs> โอ้ย ตายตายนี่ครับ เข้ามาดูบ้านของที่สองของเซิร์ฟนะ โอ้โห โชว์ไม่ได้สักหลังเลย จะโชว์เพื่อนๆ ย้ายบ้านฮะ บ้านแต่หลัง เอ๊ะ ผมเคยเจอสวยๆอยู่หลังนึงนะ เอ่อ มาเรียครับ นี่ครับ เป็นคนบ้านที่คนไลค์เยอะมากที่สุดในเซิร์ฟผมนะ นี่ครับ โอ้โห เอ้า อย่าบอกนะ โอ้โห บ้านหลังนี้สวยจริงฮะ กระตุกเลยนะ ที่กระตุกเพราะเขาสร้างบ้านเยอะนะครับ ถ้าบ้านไหนที่มีสิ่งของหรืออะไรเยอะเนี่ย เอ่อ ไอ้นี่ครับ มันจะกระตุกครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เขามีมังกรด้วยครับ อันนี้เป็นรถของเพื่อนนะ สามารถเอารถเพื่อนมาจอดได้นะ อ่า ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน เป็นระบบใหม่ครับ เป็นรถของเพื่อนสามารถเอามาจอดได้ นี่ฮะ บ้านเขาก็ ทรงแบบโมเดิร์นฮะ สวยฮะ แล้วแต่คนสร้างเลยครับ แล้วแต่ไอเดียที่จะเอาเลยฮะ แล้วแต่จะเอาเลยนะ นี่ครับ ในบ้านนะ ก็มีโซนดูหนัง กำแพงไม่ปิดด้วย <laughs> โอ้ย แต่ละคนในเซิร์ฟนี้ฮะ ผมจะมาโชว์เพื่อนๆสักหน่อย โชว์ไม่ได้เลยฮะ โอ้โห อ่ะ ผมก็แนะนำคร่าวๆเนาะ อ่า ว่าบ้านมันเป็นยังไง สร้างยังไงนะฮะ โอเค แล้วก็ เดี๋ยว ถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับบ้านก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวถ้าตอบได้จะช่วยตอบให้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ